บ่ได้ต้มเพีย
ต้มแล้วนะ
ซอยจุซอยจุ
ครับ
ซอยจุนะ อื้อหือหอมอยู่ นี่นะ นี่บอก
คือเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เปลี่ยนภายใน
นี่ดิสายกินกับขั้นตับ
เปลี่ยนเดี๋ยวนะ
อื้อหือ
เอาแล้วใครเป็นรองครับ เนี่ยแล้วพี่ติ่งไปไหน อ๋อ ไม่พี่โยกภายในดีกว่า มันจะได้ไม่งง โยก
ห่อเลย
อืม เดี๋ยวนะ ถ้าเปลี่ยนได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ จะโยกกับพี่เกด เอ้าเดี๋ยว ตอนนี้พี่เกดก็อยู่ไหนอะ ไปจริงใช่ไหมครับ
แต่จริง
ไปจริงใช่ไหม
อืมหอมหอมหอม ลิ้นฟ้านะลิ้นฟ้านะ
เนี่ยเล่นปลา
น่าจะโยกได้แหละโยกได้
อืมเอาสอนงัดเนี่ยงัดเลย
ตัวเอาไว้ให้แล้ว
ไปก่อน
ครับ
ตับหวานตับหวาน
ถ้ายุ่งยากค่อยว่ากันแล้วก็หมุนภายในแต่ถ้าคุณนั่นเดี๋ยวผมจะดูว่าจะโยกให้
อืมหอม ไปได้อยู่
ครับครับ ได้ได้ครับ
ขาดขมเนาะ ขาดขมด้วยเนาะ
ครับ
ดาบบ่เฮ็ดผมเว้ย
ครับครับ
ฮะ นี่เอาได้แล้วเอามาเนี่ยมันที่ล่น
ครับ
เอาซ่อนตักใส่เนี่ย
ครับครับ
หอนบ่
ขาดเพี้ยดิขาดเพี้ยดิ
เดี๋ยวว่าพื้นนะคนไปซื้อเดี๋ยวโอ้ยจัดให้หมดครบสูตร
ครับครับ
ไม่ได้พ่วงบีมาคือใจเอ็มเลย
เป็นพ่วงเลยดิ
อืม
เอามาอย่างนะอันพวงมันนะเนาะ
เอ็มมาบีดใส่ขวดได้ใส่นั่นให้คนละครึ่งอยู่แล้วว่ามันหลายแล้วมาแบ่งให้
สุดก่อยเลย
อื้อหือ
เป็นไง
ได้
เขาวะเขากันบ่
มีผักมันต้องมีผักกับ
อ่า ได้สวงวะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำแห้งเขาแห้งเขาแห้ง ค่อยใหม่ดิ
อุ่นน้อยเดียวมันก็ร้อนแล้วเอาแค่นี้ความร้อนนี่สิว่าต้อง
นี่เลย บ่หอดเลยนี่ บ่พอเลยนี่ว่ะน้ำมันคือสิแห้ง
เริ่มตัว โอ้แมงวัน
พี่ติ่งไม่อยากเป็นรอง ไปคุยมาเมื่อเช้า
อืม
แกก็เลยจะดึงจากเกตมันเป็นรองให้
เดี๋ยวคำนี้ย่อย
แล้วทางนู้นก็ไม่มีปัญหาล่ะ
ไม่มีเราเคลียร์เขาหมด
จะเต๋าอ่ะ
ไม่มีปัญหา